งานเข้านางเอกดังโดนชาวเน็ตโยงทำคู่วิวเจษส่อเลิก จากกระแสข่าวการเลิกราของคู่พระนางชื่อดัง วิววรรณรสและเจษเจษพิพัฒน์ แถมฝ่ายหญิงยังโพสต์แคปชั่นเศร้าๆลงอินสตาแกรมว่า Life is too short to waste my time let's fly ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปบินกันเถอะ และมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจวิวมากมาย และอีกหนึ่งประเด็นที่ฮือฮาเมื่อมีคอมเมนต์โยงถึงนางเอกคู่จิ้นในตอนนี้ของเจษอย่าง ปรางกัญญ์ณรัณ ทั้งคู่แสดงละครเรื่องเดียวกันคือ บุหงาสารี ทางช่องวันสามสิบเอ็ด โดยคอมเมนต์ดังกล่าวบอกว่าเจษไม่เข้ามากดไลค์วิวตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้ เจษลงรูปจูบปรางบ่อยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิวน้อยใจ